เมื่อวานนี้มท.1คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยให้สัมภาษณ์นะฮะ
การไฟฟ้า
หลังจากที่กฟผ.
เราขาย
การไฟฟ้าภูมิภาคเข้าชี้แจงเรื่องขายไฟให้เมียนมา
รับรอง
ค่ะ
คุณอนุทินยืนยันนะ
พูด
การขายไฟเนี่ย
ตาม
ผ่านการแอปพรูฟของหน่วยงานความมั่นคงถึงขายได้
หน่วยงานความมั่นคง
ทีนี้ถ้าหน่วยงานความมั่นคงบอกให้ตัดนะตัดแน่นอนนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราในส่วนของการไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยเราขายตาม ข้อสั่งการของหน่วยงานความมั่นคง มีหลายหน่วยงานเราไม่รู้ว่าทาง หน่วยงานความมั่นคงหรือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยไปตกลงอะไรกับ ประเทศเพื่อนบ้านบ้างแต่ถ้าเขาบอกว่าให้ขาย เราก็ยินดีที่ขายเพราะว่ามันมีคำว่ามนุษยธรรมอยู่ แต่ถ้าเกิด เขาแจ้งมาบอกว่าให้ตัด เราตัดวินาทีนี้เลย นะครับ
แล้วการพิจารณาเราจะดูยังไงว่ามันจะเป็น
แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชี้แจงว่าปัจจุบันเนี่ยจ่ายไฟฟ้าให้เมียวดีอยู่5จุด
ค่ะ
นะซึ่งทั้งหมด คู่สัญญาเนี่ยได้รับสิทธิ์สัมปทานซื้อขายไฟฟ้า จากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาผ่านการรับรอง ความถูกต้องนะจากกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานความมั่นคงของไทยก่อนจะจำหน่ายให้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นท่านหน่วยงานคงบอกให้ตั
อืมตัดเลย
ดได้แน่นอน
อืม
นะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ฝั่งโน้น
ใช่ค่ะ